อ่าข้อที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้บอกว่าแอนติเจนที่เยื่อหุ้มเซลล์เม็ดเลือดแดง และแอนติบอดีในพลาสมาจะมีลักษณะแตกต่างกันระหว่างบุคคล โดยอาจจัดกลุ่มเป็นหมู่เลือดได้ตามชนิดของแอนติเจนที่เซลล์ เม็ดเลือดแดงนะครับ จากการสำรวจหมู่เลือด เอ บี โอ เนี่ยของนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งได้ข้อมูล เอ หนึ่งร้อยสิบ บี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เอ บี สี่สิบ โอ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อ่าถ้าตรวจสอบชนิดของแอนติบอดีในพลาสมาของนักเรียนกลุ่มนี้จะพบนักเรียนที่มีแอนติบอดี A กี่คนนะครับอ่าตัวแอนติบอดีเนี่ยครับแอนติบอดี นะครับแอนติบอดีนี่ถ้าเป็นหมู่เลือด A เนี่ยจะมีแอนติบอดี B นะครับก็คือต่อต้านไม่ให้ไม่ให้อ่า เตออ่ารับเลือด B นั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าเป็นหมู่เลือด B เนี่ยจะมีแอนติบอดี A นะครับถ้าเกิดว่าเป็นหมู่เลือด เอ บี เนี่ยจะไม่มีแอนติบอดีนะครับแต่จะมีแอนติเจน เอ บี ที่คอยต่อต้านอยู่นะครับอ่า ตัว ตัวหมู่เลือด O เนี่ยจะมีแอนติบอดีก็คือทั้ง A แล้วก็ทั้ง B นั่นหมายความว่า O จะรับได้เฉพาะเลือดหมู่อ่า เอ บี หมู่ O เท่านั้นนะครับจะรับ A หรือรับ B ไม่ได้นะ ตรงนี้นะครับดังนั้นสรุปว่าหมู่เลือดที่จะมีแอนติบอดี A ก็คืออ่าหมู่เลือด B แล้วก็หมู่เลือด O นะครับก็คือ B ก็จะมีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบห้าคนใช่ไหม อ่าตัวหมู่เลือด O ก็จะมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคน นะครับพอเราบวกกันก็จะประมาณศูนย์ทดหนึ่ง สี่ ห้าทดอีกหนึ่ง สอง สาม สามร้อยห้าสิบคนนะครับที่จะพบแอนติบอดี A นะครับก็คือ ข้อที่ห้านั่นเองข้อนี้ก็ออกบ่อยนะครับในเรื่องของแอนติบอดีแล้วก็แอนติเจนนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็ลองจำไปนะครับว่าอ่าสมมุติหมู่ A เนี่ยก็จะไม่สามารถรับเลือดหมู่ B ได้หมู่ B ก็จะไม่สามารถรับเลือดหมู่ A ได้นะครับถ้าเป็น เอ บี นี่รับได้ทุกคนนะครับเพราะว่ามันไม่มีแอนติบอดีนะครับถ้าเป็นหมู่ O เนี่ยมีทั้งแอนติบอดี A ครับแอนติบอดี B นะครับแต่ว่าดังนั้นมันจะไม่สามารถรับหมู่เลือดที่เป็นหมู่เลือด A B หรือ เอ บี ได้นะครับจะรับได้เฉพาะหมู่ O เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันมีทั้งแอนติบอดี A แล้วแล้วก็แอนติบอดี B เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่าข้อเก้าสิบสองนะครับข้อนี้บอกว่าตลับเมตรความละเอียดหนึ่งมิลลิเมตรนะครับอ่าวัดความกว้างของโต๊ะได้ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับวัดความยาวได้สิบมิลลิเมตรจงหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนของพื้นที่ที่มากที่สุดนะครับอ่าให้หาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะครับทีนี้ตัวตลับเมตรที่มีความละเอียดหนึ่งมิลลิเมตรเนี่ยแสดงว่านะครับวัดอ่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่อ่าบวกลบอ่าหนึ่งมิลลิเมตรนะครับอ่า ก็คือจะเป็นจะต้องมีอีกตำแหน่งที่หนึ่งที่เราต้องประมาณค่าใช่ไหมนะครับจากโจทย์นะครับเขาบอกว่า ความกว้าง ความกว้างโต๊ะ นะครับความกว้างของโต๊ะเนี่ยในข้อนี้อยู่ที่ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับอ่าแล้วก็ต้องมีบวกลบความคลาดเคลื่อนที่หนึ่งมิลลิเมตรใช่ไหมต่อไปก็เป็นความยาว ความยาวโต๊ะเนี่ยนะครับอยู่ที่อ่าสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็บวกลบหนึ่งมิลลิเมตรที่เป็นความคลาดเคลื่อนใช่ไหมครับทีนี้เราจะหาพื้นที่ของโต๊ะเนี่ยนะครับอ่าได้ก็คืออ่ากว้างคูณยาวใช่ไหมอ่ากว้างคูณ อ่าคูณยาวนะครับซึ่งในข้อนี้เราก็จะได้เท่ากับนะครับอ่ายี่สิบคูณกับสิบใช่ไหม ทีนี้อ่าตัวนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของโต๊ะใช่ไหมครับตัวเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนเนี่ยเราก็มาคิดนะครับโดยตรงนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนยี่สิบนะครับคือ อ่า ก็คือตัวความคลาดเคลื่อนหารด้วยความกว้างของโต๊ะนะครับแล้วก็มาบวกกับความคลาดเคลื่อนที่เป็นของความยาวอีกนะครับก็คืออ่าเศษหนึ่งส่วนสิบนะครับแล้วก็ไปคูณเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่าในตรงนี้เขาหาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณหนึ่งร้อยนั่นแหละนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับตรงนี้ก็คือได้ความกว้างมาเป็นสองร้อยมิลลิเมตรใช่ไหมครับอ่าตัวความคลาดเคลื่อนที่เราคิดได้นะครับก็คืออ่า คอรนอเป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็น อ่ายี่สิบใช่ไหมโอเคเป็นยี่สิบงั้นก็เป็นสาม โอเคประมาณ ยี่สิบ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวเขียนให้ดูก็ได้นะครับบวกกับหนึ่ง อ่า เอ้ย สิบกับยี่สิบ คอรนอมันจะเป็นยี่สิบ กับสิบอ่าห้าสี่ยี่สิบ ห้าสอง อ่าสองสองสองหนึ่งสองห้าสิบโอเคยี่สิบถูกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสิบนะครับคูณอยู่กับสองอันนี้ก็เป็นสิบคูณกับสองใช่ไหมครับอ่า คูณกับหนึ่งร้อยอ่าเนี่ยครูเขียนให้ชัดๆนะตรงนี้ก็คือหาคอรนอออกมาก็คือห้าคูณสองคูณสองคูณหนึ่งก็จะได้เป็นยี่สิบเนาะตามเนี้ยนะครับคอรนอที่ครูหามาอันนี้ก็จะเป็นสองร้อยมิลลิเมตรอ่าบวกลบนะครับพอเราคิดมาก็จะได้เป็นอ่าเศษสามส่วน อ่าส่วนยี่สิบใช่ไหมครับอ่าเศษสามส่วน ยี่สิบเนาะแล้วก็มาคูณอยู่กับหนึ่งร้อยนะครับ อ่าคูณกับหนึ่งร้อยนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ตัดเลยครับอ่ายี่สิบหนึ่งเป็น ยี่สิบยี่สิบสี่นะครับ อ่า ยี่สิบสี่เป็น อ่า เป็นยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้า อ่ายี่สิบห้าเป็น หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็จะได้เป็นสองร้อยมิลลิเมตรบวกลบสามสิบห้าก็เป็นสิบห้านะครับหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับความคลาดเคลื่อนของเราก็ คือข้อสี่นั่นเองนะครับโอเควิธีการคิดก็ประมาณนี้ นะครับ โอเคหวังว่านักเรียนจะทำได้นะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อเก้าสิบสี่นะครับบอกว่าเชือกเบาเส้นหนึ่งปลายสองข้างติดกับเครื่องเคาะสัญญาณ ซึ่งสั่นในแนวดิ่งถ้าต้องการ ให้เกิดคลื่นนิ่งเป็นแนวบัฟเป็นจุดชัดเจนเครื่องเคาะสัญญาณต้องเป็นอย่างไร เป็นแนวบัฟซึ่งเป็นจุดชัดเจนโอเคแอมพลิจูดเท่ากันนะครับอ่าใช่ความถี่เท่ากันใช่ความถี่เท่ากันและเป็นแหล่งกำเนิดอำพันธ์ข้อนี้ก็ใช่ อ่าความถี่เท่ากันไม่เป็นข้อนี้ไม่ใช่แอมพลิจูดและความถี่เท่ากันและเป็นแหล่งกำเนิดอำพันธ์โอเคข้อห้าถูกสุดนะครับคือการจะเกิดคลื่นนิ่งได้นะครับจะต้องเกิดคลื่นมาแทรกสอดหรือว่าเราเรียกว่ามันมารวมกันเนี่ยโดยต้องมีความถี่แล้วก็แอมพลิจูดความเร็วความยาวคลื่นที่ตรงกันซึ่งเราเรียกแหล่งกำเนิดที่มีสมบัติข้างต้นเนี่ยว่าแหล่งกำเนิดอำพันธ์นะอาพันธ์นะครับแหล่งกำเนิดอาพันธ์นะตรงนี้นะครับ คือข้อห้านะครับหรือมันจะเป็นคลื่นที่มาเสริมกันหรือเป็นแนวบัฟที่ ตามโจทย์ได้บอกไว้นะครับ ไปดูข้อถัดไป ข้อเก้าสิบห้านะครับข้อนี้บอกว่าถ้าต้องการให้ หลอดไฟสว่างขึ้นโดยใช้ความต่างศักย์เท่าเดิมควรทำอย่างไรกับไส้หลอดไฟนะครับก็คือถ้าเราอยากให้ หลอดไฟสว่างโดยที่ความต่างศักย์เท่าเดิมเนี่ยเราก็จะต้องทำการลดความต้านทานนะครับ อ่าเราก็ไปดูว่าข้อไหนที่มันจะลดความต้านทานหรือ R ของเราได้นะครับข้อหนึ่งบอกว่าเพิ่มความยาวของหลอดไฟอันนี้ไม่ใช่นะครับยิ่งเพิ่มความยาวของหลอดไฟเนี่ยการเพิ่มความยาวของตัวนำเนี่ยจะยิ่งทำให้หลอดไฟมันมีความต้านทานมากขึ้นนะครับ ลดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใช่นะครับถ้าอยากอ่า ลดความต้านทานนี่จะต้องเพิ่มขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางข้อสามบอกว่าเพิ่มขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของไส้หลอดไฟอ่าโอเคอันนี้ได้นะครับเพิ่มขนาดเนี่ยนะครับเพิ่มขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของไส้หลอดไฟใช่และลดความยาวของไส้หลอดไฟใช่นะครับข้อนี้ก็ถูกเพิ่มขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของไส้หลอดไฟ อ่าข้อนี้ถูกเพิ่มความยาวของหลอดไส้หลอดไฟอันนี้ไม่ใช่ถ้าเพิ่มความยาวเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความต้านทานนะครับดังนั้นข้อที่ถูกนะครับมีข้อสามกับข้อสี่นะครับอ่าถามว่าเราจะตอบข้อไหนคำตอบที่เราจะเลือกคือข้อสี่นะครับ ข้อนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของโจทย์ที่มีคำตอบที่ถูกสองข้อนะครับถามว่าข้อสามถูกไหมเพิ่มเส้นผ่าศูนย์กลางของหลอดไฟถูกครับถูกเลยข้อสี่เพิ่มขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของไส้หลอดไฟก็ถูกลดความยาวของไส้หลอดไฟก็ถูกอีกนะครับข้อนี้เป็นลักษณะที่จะมีคำตอบถูกอยู่สองข้อนะครับบ่อยครั้งที่จะเจอลักษณะข้อสอบแบบนี้ถามว่ากรรมการจะให้ฟรีไหมเขาไม่ให้ฟรีนะเขาจะให้ข้อที่ตอบได้ถูกและละเอียดที่สุดนะครับดังนั้นข้อเก้าสิบห้าถ้าเราจะเลือกตอบแล้วก็เจอข้อสอบแบบนี้ข้อที่เราเลือกตอบจริงๆจะเป็นข้อสี่นะครับอ่าที่จะตอบได้ละเอียดสุดนะครับแล้วกรรมการมักจะเฉลยข้อนี้เขาไม่ได้ให้ฟรีนะครับเขาไม่ได้บอกว่าข้อสอบข้อนี้ถูกทั้งสองข้อไม่ใช่นะครับเขาจะเลือกข้อที่มันถูกที่สุดนะครับข้อนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นข้อสอบที่ดีที่เวลาเราไปทำนะครับข้อสอบเราจะได้ไม่อ่าเกิดข้อผิดพลาดนะครับครูถึงบอกว่าต้องฝึกทำบ่อยๆแล้วเราจะทราบว่าเอ๊ะบางข้อนี่มันถูกเกือบทุกข้อเลยแล้วข้อไหนเราที่มันถูกที่สุดซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำข้อสอบถึงจะบอกได้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ ติวข้อสอบนะครับ เพื่อที่จะสอบเข้า ม สี่ นะครับ ยังไงครูก็ฝากนักเรียน กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การที่นักเรียนจะสอบได้นะครับ นักเรียนก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ ดูบ่อยๆนะครับ แล้วมันจะทำให้นักเรียนเกิดความเชี่ยวชาญในการทำข้อสอบ นะครับ ดังนั้นอ่าก็ฝากนักเรียนกดติดตามไว้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็คุณครูก็จะพยายามนะครับทำข้อสอบออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกทำฝึกดูว่าแต่ละข้อมีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับอ่าช่วยให้นักเรียนได้สอบเข้า ม สี่ ในโรงเรียนที่นักเรียนต้องการได้นะครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม